สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอคนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญวันนี้เลยไม่มีอะไรนะคะ เพิ่มเติมเลยนะคะ ลงไปแล้วลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วไปรับชมด้วยนะ วันนี้เรามาเริ่มเข้าสู่การคำนวณลาวสตาร์กันเลย ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นศูนย์ รองเก้า เน้นศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด รอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด กัน ศูนย์หก เก้าสี่ แปดศูนย์สอง หกศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด แนวทางต่อมาคือลาวจำปาสักประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นเจ็ด รองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม รอง แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม กัน เจ็ดเก้า แปดสอง ห้าเจ็ดเก้า สามเจ็ดสอง สองแปดเก้า ฮานอยพิเศษประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นห้า รองหก เน้น ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด รอง หกห้า หกเจ็ด หกสี่ กัน ห้าแปด หกสอง แปดห้าสอง แปดห้าสี่ สองห้าเจ็ด ไปเร็วนะจ๊ะไปเร็วนะอ่ะฮานอยประจำวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นสี่ ลองห้า เน้นสี่ห้า สี่หก สี่สาม ลอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด กัน สี่หนึ่ง ห้าเก้า หกห้าสี่ เก้าหกห้า แปดสี่หนึ่ง สุดท้ายนะคะการคำนวณฮานอย วี ไอ พี ประจำวันที่หก เด่นห้า ลองหก เน้นห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ลอง หกสี่ หกเจ็ด หกหนึ่ง กัน ห้าสี่ หกห้า ศูนย์ห้าเจ็ด สามห้าแปด หนึ่งห้าเก้านะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามบ้างนะกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์วันนี้บอกเลยว่าปังมากบอกเลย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 จริงๆอ่าสำหรับแนวทางวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆและรวยๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ